สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนข่าวดี แฟนบอลไทยได้เฮนะฮะเมื่ออินโดโพสเอเลียส ดอลเลาะ comeback ทีมชาติไทย แฟนชาวไทยได้เฮเลยทีเดียวนะครับหลังจากทีมอินโดโพสเอเลียส ดอลเลาะ comeback ทีมชาติไทยของเรา งานนี้แฟนๆไทยได้เฮดังๆนะครับบาหลียูไนเต็ดทีมแกร่งจากลีกอินโดนีเซียโพสต์ยืนยันผ่านโลกโซเชียลมีเดียเอเลียส ดอลเลาะปากกาหลังภูผาหินจอมแกร่ง comeback ทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียคัพ 2027 โดยบาหลียูไนเต็ดนะครับยืนยันได้รับหนังสือเรียกตัวเอเลียส ดอลเลาะจากทีมชาติไทยให้มาร่วมการแข่งขันเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกโดยทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามพบกับศรีลังกาในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ซึ่งเอเลียส ดอลเลาะจะเป็นกำลังสำคัญแนวรับให้กับทัพช้างศึกทางนี้ครับมาชนะอิชิอิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยสู้ศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่มเดียวร่วมสายกับเติร์กเมนิสถานไต้หวันและศรีลังกา จะประเดิมเกมแรกในบ้านพบกับศรีลังกาในวันที่ 25 มีนาคมนี้ โดยจะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยทีมชาติไทยจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นซึ่งการแข่งขันรอบนี้จะเอาแชมป์กลุ่มเพียงหนึ่งเดียวไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียคัพ 2027 ที่ประเทศ ซาอุดิอาระเบียต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดี3แข้งไทยท็อปแอสซิสต์คีแมนอิชิอิเตรียมลุยสู้ศึกเอเชียคัพ 2027 จับตา3แข้งท็อปแอสซิสต์คีแมนทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับเพื่อลุยศึกเอเชียคัพ 2027 มาชนะอิชิอิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยสู้ศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกซึ่งจะเปิดฉากขึ้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ โดยทีมชาติไทยนะครับอยู่ในกลุ่มดีร่วมสายกับเติร์กเมนิสถานไต้หวันและศรีลังกาจะประเดิมเกมแรกในบ้านพบกับศรีลังกา ในวันที่ 25 มีนาคมนี้จะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยทีมชาติไทยจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นซึ่งการแข่งขันในรอบนี้นะครับจะเอาแชมป์กลุ่มเพียงแค่หนึ่งเดียวไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียคัพ 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียโดย3แข้งท็อปแอสซิสต์ไทยลีกคาดว่าจะเข้ามาเป็นคีย์แมนสำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของมาซาดะอิชิอิในการลุยสู้ศึกใหญ่ระดับทวีปเอเชียครั้งนี้ประกอบไปด้วยเควิน ดีรมรัมชนาธิป สงกสินและธีราทรบุญมาทันซึ่งทั้ง3คนรั้งท็อปแอสซิสต์ไทยลีกอยู่ณตอนนี้ อันดับเจ้าพ่อแอสซิสต์ประจำไทยลีกหลังผ่านไป 23 นัดเควิน ดีรมรัมนะครับสโมสรการท่าเรือ FC 10 แอสซิสต์อันดับที่ 2 ชนาธิป สงกสินจากสโมสรบีจีปทุม 9 แอสซิสต์อันดับที่ 3 ธีราทรบุญมาทันสโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 8 แอสซิสต์อันดับที่ 4 จอห์นบาโจสโมสรสุโขทัย FC 8 แอสซิสต์อันดับที่ 5 เปาโลคาราโดจากสโมสรหนองบัวพิช FC 6 แอสซิสต์ 6 ลูคัสเชราฟิมจากสโมสรอุทัยธานี 6 แอสซิสต์ 7 ลิโชโรซิปโควิดจากสโมสรทูเบงคอกยูไนเต็ด 6 แอสซิสต์ 7 กิโยโมบิโซลีสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 5 แอสซิสต์ 8 ซิโร่ฉัตรทองสโมสรสุโขทัย FC 5 แอสซิสต์และ 9 เดวิสันเฟอร์นันเดสสโมสรนครราชสีมามันด้า FC 5 แอสซิสต์นะครับ ออสมาผิดหวังหลังพาปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์บุกเจ้าช้างป่าห้วยขาแข้ง 0-0 กุนซือปราสาทสายฟ้าเสียใจนะครับหลังลูกทีมไม่สามารถบุกไปคว้าชัยในถิ่นช้างป่าห้วยขาแข้งออสมาลอสนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยหลังจบเกมที่บุกไปเสมออุทัยธานี FC 0-0 ในศึกไทยลีกนัดที่ 24 แบ่งกันไปทีมละ1แต้มส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าขยับไปมี 55 คะแนนยังครองตำแหน่งจ่าฝูงไทยลีกหลังจบเกมนะครับออสมาลอสได้เปิดเผยว่าเกมนี้แน่นอนว่าเราเพื่อต้องการที่จะเอาชนะแต่ทางอุทัยธานี FC ก็สามารถจัดการเกมรุกของเราได้ดีมากทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ยากเพราะอุทัยธานีลงมาช่วยกันเล่นเกมรับถึง 9 คนเราพยายามทำประตูให้ได้เพื่อให้เกมมันเปิดพื้นที่มากขึ้นผมเสียใจที่ทีมเราไม่ชนะแต่ลูกทีมปราสาทสายฟ้าก็พยายามอย่างเต็มที่กันแล้วผมไม่เสียใจต่อการทำหน้าที่ของลูกทีมทุกคนพยายามหาโอกาสยิงตลอดซึ่งก็ต้องชมคู่แข่งเล่นเกมรับได้ดีผมอยากให้ทุกคนภายในทีมพัฒนาไม่เฉพาะแต่บุรีรัมย์อย่างวันนี้คู่แข่งพยายามที่จะเล่นถ่วงเวลาบ้างแต่ผมก็อยากให้เล่นเกมที่มีความเข้มข้นสูงอยู่ตลอดเวลาออสมาลอสกล่าวสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของบุรีรัมย์จะลงเล่นในศึก AFC Champions League Elite รอบ 16 ทีมสุดท้ายต้อนรับการมาเยือนของเยโฮดารุตัสซิมนะครับในวันอังคารที่ 4 มีนาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มตรงที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจอกับบุรีรัมย์อุดไปถึง 9 คนนะครับทิ้งไว้หน้าตัวเดียวนะครับก็โดนเลยทีเดียว เทพเตอร์นะครับโพสต์เศร้าหลังเสียคุณพ่อ จากไปไม่มีวันกลับนะครับ วิรเทพป้อมพันธ์นะครับกองกลางดีกรีทีมชาติไทยของเราและสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับโพสต์เศร้าหลังคุณพ่อวีรชาติป้อมพันธ์นะครับจากไปอย่างสงบแล้วโดยจะมีกำหนดการแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ ห้องเครื่องทัพแข้งเทพได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าคุณพ่อวีรชาติป้อมพันธ์จากไปแล้วนะครับผมและครอบครัวขอขอบคุณทุกๆคนที่คอยดูแลและส่งความห่วงใยกำหนดการผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ทีมงาน MJ Sport นะครับก็ขอแสดงความสนใจไปยังเทพเตอร์วีรเทพป้อมพันธ์ด้วยนะครับที่สูญเสียคุณพ่อนะครับ ออสเตรเลียทำช็อกคว่ำซาอุดิอาระเบียผงาดแชมป์U20 ปีเอเชียครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ออสเตรเลียU20 ปีคว้าแชมป์เอเชียสมัยแรกหลังดวลจุดโทษชนะซาอุดิอาระเบีย ทีมชาติออสเตรเลียครับรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีปลดล็อกคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีสมัยแรกได้สำเร็จหลังเสมอกับซาอุดิอาระเบีย 1-1 ในเวลา 90 นาทีก่อนจะเป็นฝ่าย แม่นยำกว่าในช่วงดวลจุดโทษคว้าชัยชนะไปครอบครองเกมนี้ออสเตรเลียได้ประตูจากลุยส์ อากอสตินในนาที 24 ก่อนจบครึ่งแรก ตาลัสฮาจิยิงตีเสมอกับซาอุในนาทีที่ 45+2 ทำให้จบเกม 90 นาทีเสมอกันไป 1-1 แม้ช่วงต่อเวลาพิเศษทั้งสองทีมจะเปิดเกมรุกใส่กันแต่ก็ไม่มีใครทำประตูได้เพิ่มต้องตัดสินด้วยการยิงดวลลูกจุดโทษซึ่งเป็นแข้งออสซี่ที่ยิงได้แม่นยำกว่าเอาชนะไป 5-4 คว้าแชมป์สมัยแรกไปครอบครองในประวัติศาสตร์นอกจากออสเตรเลียและซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็เป็นอีก2ทีมที่คว้าสิทธิ์ผ่านเข้าสู่ศึกฟุตบอลโลกเยาวชนรอบสุดท้ายที่จะจัดขึ้น ในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนไทยของเราตกรอบไปตั้งแต่ไกโฮนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 2 มีนาคมนะครับ